สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานกินเลี้ยงกับเพื่อนนะคะ ที่ชายหาดนะ บรรยากาศว่าครึ้มมากเลยนะ อากาศแบบหนาวๆนิดๆนะมันแบบว่าลมมันมาดีอะค่ะนะ ก็เดี๋ยวจะมาตัดผักสลัดค่ะ เพราะว่าผักสลัดนี่แก่มากแล้วก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะเอาผักสลัดเนี่ยไปทำกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขาจะทำไอ้เป็นแบบว่าเนื้อย่างนะคะซี่โครงหมูย่างนะ แล้วก็ข้างบ้านรถเนี่ยที่หมู่บ้านนะคะ อีกอันนึงเนี่ยมันจะมีงานนะคะ เดี๋ยวคืนนี้พอกินเลี้ยงงานกับเพื่อนเสร็จนะก็จะมาต่อกันที่งานนี่เลยค่ะนะ ลูซี่มาด้วยนะ นี่ไงคือมันแก่มากนะรถก็จะมาเอามันไปเลยนะคะอุ๊ยแต่ว่าถามว่าแก่มากไหมมันก็ไม่ได้แก่แบบว่าน่ากินไม่ได้นะแต่แบบมันกำลังน่ากินเลยว่างั้นเถอะ แล้วก็เยอะมากด้วยนะ อืม อย่าไปยืนตรงนั้นสิคะลูกมดนะ อืม กินไม่ทัน โอ้ยจุดพลุกันใหญ่เลยรู้แล้วมีงาน โอ้สวย โอ้เอาไปให้หมดเลย โอ้ยอันนี้ก็สวยนะเนี่ยกำลังแบบน่ากินเลย โอ้ย
เข้าไปแล้วก็ไป โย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 
เอามาสิจับมาไหม เดี๋ยวเราจะมาเอาผักสลัดฝั่งนี้ด้วยนะคะ Red Oat ค่ะ แก่แล้วด้วย แก่แล้วนะ เราก็จะมาเด็ดไปเลยนะคะ
Regalo.
อืม สวยอยู่นะ มีอยู่สองอันนะที่ดูแบบว่าแก่แล้วอะค่ะ <laughs> เยอะมากเลยนะเนี่ย ผักสลัดที่จะเอาไปกินกับซี่โครงหมูย่างนะคะ
แต่ไม่มีสิ
กินอะไรคะ
คัน โอ้
อือ
บงกวง
วงกลมเหรอ
เอา
อืม
น้อง ยายทำไทย กินข้าวยัง
กินน้ำพริกกระเจี๊ยบ แล้วก็แกงคั่ว กากหมู
ง่วงนอนไหม
ไม่ง่วงคุยกับลูซี่อยู่ไม่ง่วง
อาบน้ำยัง
ตาย
อาบน้ำยัง
อาบแล้ว
เอวาอยู่ไหน เอวาอยู่ไหนลูซี่จะดู
เอวาอยู่พิโลก เอวาไม่ได้มานี่หรอกลูก บอกคิดถึงลูซี่ยายไปหามา
ลูซี่ก็คิดถึง
นะอืม เดี๋ยวมาเจอกันลูกปีหน้า ลูซี่เอออ้วนโทรมาหายายสามทุ่มถึงสามทุ่ม บอกให้ยายไปหา
ห่อผลไม้แล้วก็น้ำจิ้มไปด้วยนะเนี่ย น้ำจิ้มแบบเผ็ดๆนะ สลัดก็ล้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็ห่อไปแบบนี้นะคะสามอันเลยนะ น้ำพริกภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
A José, a José, vamos a José, vamos a José.
เราสามคนก็มาถึงที่บาร์ชายหาดทะเลกันแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนๆก็เตรียมข้าวเตรียมของกันอยู่ค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนคุณสามีนะ มิเกลค่ะ ก็จะมาจัดกันตรงเนี้ยทุกปีเลยนะ เมนูส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรให้เลือกมากค่ะ เพราะว่าคนที่นี่ก็ชอบกินพวกเนื้อย่างซี่โครงหมูย่างนะ แล้วก็สลัดค่ะ อาหารปิ้งย่างก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นพวกเนื้อซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ตอนนี้ใกล้จะสุกหมดแล้วค่ะ เราก็รอกันนะหิวมากเลยเพราะว่าเลยเวลากินมาตั้งนานแล้วด้วย
Eh, ¿Cómo hiciste para enrollarlo? ¿Con el papel del horno?
Claro, no, normalmente yo sé los de con gluten, que es el que mi madre siempre...
Claro, sí, sí, pero ese aguanta.
Claro, se enrolla.
A ver, ¿dónde
Comer por allí, a ver los espectáculos.
Sí, eso, a la marabunta.
Ahora se, se lleva eso.
Ponte aquí a mi lado, vamos a soplar la vela tuya, a ver. Uy, cuidado.
Venga.
Da igual la cantidad que tomes.
Cumpleaños feliz.
No se aguanta.
No, hace, hace aire.
A ver.
¡Sopla, sopla, Lucy!
¡Sopla!
A ver, venga, otra vez. Lucía, a la de tres.
Una,
Una, dos y tres.
¡Ué! ¡Bravo!
<laughs> Muy bien.
Cuando cumple.
ก็ได้เวลาสักทีนะ เล็งไว้มาหลายวันแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ขอมาเด็ดองุ่นนะ ที่ลูกเนี่ยมันกำลังเด้งเด้งสวยเม็ดกลมๆเขียวขจีนะ รถก็จะเอามันไปดองนะคะ รอบเนี้ยเด็ดยากมากเลยนะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมกรรไกรมาค่ะ ก็พอแค่เอาไปดองกินอยู่คนเดียวนะ เพราะว่าไม่มีใครกินด้วยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ